พีระพันธุ์เข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเสนอให้เปลี่ยนนายกจากแพทองธารเป็นชัยเกษมเพื่อดับวิกฤตการเมืองเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องไปไกลถึงขั้นไล่รัฐบาลเพื่อไทยเหมือนในอดีตจากกรณีที่สำนักข่าวอิสรานะคะรายงานว่าที่ประชุมพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะได้ลงมติประชุมถึงท่าทีในการร่วมกับรัฐบาลว่าที่เกิดขึ้นต้นเหตุเนี่ยเกิดจากนางสาวแพทองธารนะคะหรือนายกมาดามอิงเนี่ยเพียงคนเดียวเลยแค่คนเดียวเลยต้นเหตุมาจากคนนี้คนเดียวดังนั้นมติในที่ประชุมนะคะจึงเห็นว่าให้มอบหมายนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคนะคะไปแจ้งกับนายกรัฐมนตรีว่าให้ลาออกจากตำแหน่งไปซะถ้าเกิดไม่ออกเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่านายพีระพันธุ์ได้นำเรื่องนี้ไปหารือในที่ประชุมเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อยื่นข้อเสนอให้มีการเปลี่ยนตัวนายกจากแพทองธารเป็นชัยเกษมนิติสิริก่อนที่วิกฤตนะคะจะลุกลามไปมากกว่านี้ไม่งั้นมันอาจจะเกิดวิกฤตการเมืองถึงขั้นมีคนออกมาไล่รัฐบาลเพื่อไทยเหมือนครั้งหนึ่งในอดีตขณะที่ทางเพจ Facebook ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดแต่ก็มีการโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติขอยืนยันจุดยืนในการธำรงและพิทักษ์อำนาจอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติประชาชนสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะก็มีจำนวนเสียงอยู่36เสียงในสภานะคะก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะและคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัดสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ